แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน้า 8 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ หน้า 8 ข้อ 2 เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ ข้อ 1 มีภาพมาให้ มีแผ่นละ 100 นะคะ แล้วก็ตั้งละ 10 ก็จะได้ 110 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้ว่า 110 เขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ 110 เขียนเป็นตัวหนังสือก็จะได้ว่า 110 สำหรับข้อ 1 นะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 มีภาพมาให้นะคะ มีแผ่นละ 100 แล้วก็ตั้งละ 10 แล้วก็ 1 นะคะ ก็จะได้ 110 120 121 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้ว่า 121 เขียนเป็นตัวเลขไทยก็จะได้ว่า 121 เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะได้ว่า 121 สำหรับข้อที่ 2 ต่อไปนะคะ ข้อ 3 มีแผ่นละ 100 นะคะ 100 110 120 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะได้ว่า 139 เขียนเป็นตัวเลขไทย 139 เขียนเป็นตัวหนังสือ 139 สำหรับข้อ 3 นะคะ ต่อไปข้อ 4 มีแผ่นละ 100 นะคะ นับ 100 110 120 130 140 150 151 152 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 152 เขียนเป็นตัวเลขไทยได้ว่า 152 เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า 152 สำหรับข้อที่ 4 นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง